สบายดีทุกคน วันนี้มาอยู่พี่ทุกคน
เลาะโหย
ก่อไม้กระซ่า
มาเลาะโหย
เลาะโหยมาหาหอยกาบกี้ทุกคน เฮาไม่ได้กินเป็นปีทุกคน เพราะว่ามันเป็น จะได้กินแต่ยามนี้เนาะ เพราะว่าน้ำมันลงมาทุกคน น้ำมันแห้งเนี่ยนี่
แห้งแล้ว แห้ง
มาหาเบิ่งว่ามันเฮาสิได้หรือบ่ทุกคน สิได้หลายคือปีแล้วปีกายหรือบ่เนาะทุกคน
หน่อไม้ก็จะได้ทุกคนมึง ยามนี้
แต่ว่าเฮามาหาแต่ละปีนะมันจะได้เนาะทุกคนเนาะ ได้ตลอดเนาะเป้ง มีน้อยก็หลาย แต่ก็พอกินนะ มันบอก อุ้ย ปลา เมื่อว่าปีนี้เฮาสิได้หลายหรือบ่ทุกคน
ลืมหูแล้ว นี่ นี่ทุกคน เอ็ดฉากินน้ำปลาปะ
เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย นี่ ทุกคน ไม่ได้มาหา เขาจะลืมวิธีหาเลยทุกคน นี่ นี่หอยนะทุกคน
เป็นๆ อยู่เลยทุกคน
มาบอกความเอ็ดในเลยกิน ถ้าได้หอยหลายจะได้หาขึ้นหาเมนูทานละ
ลืมเข้าตัด
นี่ ได้แล้ว นี่ทุกคน นี่งามๆ เลยทุกคน หน่อไม้ก็จะได้ ได้กินแกงหน่อไม้ทุกคน ไม่ได้กินเหิงนะ
ย้ายไปเลยเลย
ว้ายทุกคน เอ๊ะ ไหน คือ
ทุกคน เบิ่งเด้อดอนนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิหาเบิ่งก่อน เพราะว่าดอนนี้มันเป็นตามีแฮง
เอาที่ไหนล่ะ นี่ทุกคน หน่วยเยอะ ไปซื้อละ เอ็ดรุดมือกันนี่ เอ้ย เออ นี่ นี่ นี่
นี่ทุกคน อู้
ตัวน้อยกับตัวใหญ่ทุกคน
เบิ่งนี่
ตัวเรียวกับตัวอ้วน เอาไป อ้วนๆ เลยตัวนี้
ของมัน เบิ่งทุกคน หูมัน มึง ไม่ได้เอามาเสียมเสียเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นการเสียเวลานะ ถ้าเราเสียม อันนี้คือหาแบบ
นี่
2 ปีแล้วเข้ามาเดี๋ยวนี้เนาะ หลายให้คนเบิ่ง เบิ่งดูนะ
มันแบบมันเฮาจำศีลนะทุกคน มันอยู่นะมัน
นี่ โอ้โห ว้าว นี่ทุกคน
โอ้ย นี่
สามหน่วยอยู่นำเดียว
หมดแล้วไปทุกคน
ฮะ สี่หน่วย อยู่ติดๆ เลย ฮะ ห้าหน่วย
โอ้ย โอ้ย สองหน่วยอยู่เดียว
หกหน่วย
ที่เป็นหกหน่วยเจ็ดหน่วยเลยทุกคน นี่ อยู่เดียวเลยทุกคน แปดหน่วย ติดเดียวนี่เลย เดี๋ยวถอดเกิบก่อนมานี่ จริงจังก่อน หันก่อนมานี่
ฮะ นี่ทุกคน แบบสดๆ ใหม่ๆ เลยนี่ นี่ทุกคน เก้าหน่วย
ยืนเดียวเลยกันนี่นะ นี่ได้อีกแล้ว นี่
10โอ้ย
ขี้รีบ แล้วใหญ่จริง
นี่ทุกคนใหม่ๆเลย 11
นี่
งมตลอดเก่า
นี่
12
เบาๆเว้ย เรียกว่าอะไรคือจะ
นี่ทุกคน
นี่
13
หน่วยใหญ่แห้งทุกคน มาเด้อทุกคนหมุนขนาดรถ มาหาหอยกินเดี๋ยวทุกคน สเปกนี่เฮ้อเอาตลอด
โยโนมูนเลย บีเคยอันนั้นเลย มาแต่เธอนะบีเคยเงา
ได้ตลอดเนาะ
14บ่แม่นบ่ นี่ทุกคนเป็นนี่ 15
มันจะอยู่บนนั้นบ่เด้
แม่นแล้ว
บ่นี้หมดแล้วบ่เด้
16บ่ชอบลูก ใหญ่แห่งทุกคน 16
มาลงกูไป
17
เอาสิมาญาติบอนหมานสเปงก่อนทุกคน
มาเลยจ้า
ไว้พอสิมานหรือบ่
กองก้น 7เลยจ้า
ได้ทุกคนมาญาติบอนหมานสเปง
นี่ 18 19 9ผมก็ได้
ทุกคนนี่มาเบิ่งบอดี้เฮาสิได้จักหน่อย
เกือบหลุด
เกือบทุกคนจักหน่อยค่ะ
อันนี้ 3
3 4 5 6 7 8
9 10
11 12 13 14 16 18 16 7
9
18 19 20 21 22
22 24
25 26 27 28
29 30 31
32 33 34 35 36 37
38 39 40 41
42 43 44 45
46 47 48 49 50 51
52 53 54 55 56 57 58 59 60
61
61ทุกคน
แต่บิโลอันที่เฮาได้ทบิดแล้วเฮาทันได้กองเนาะเฮาเอาเฮาคุเลย
เอาแต่บอลนี้ทุกคน61หน่วย
ประมาณ65เลยเนาะ ถ้าอันเฮาแกงเฮาก่อนปอบดเดียว
ทุกคน อ๋อแต่สะอ่อนหมดทุกคน มาเด้อทุกคนคำพูดมาค่อยสิพามาหาหอย <laughs> มาหอยเพิ่นค่อยปูค่อยสิพาไปหาหอยเลย ทุกคนมาเป็นบ่อยละแล้วก็มาหนึ่งพี่เลยทุกคนนี่ มา2 4 5หน่วยแล้วทุกคน ถ้าอยู่บ่อนนี้นะทุกคน มันแบบมันจิ้มๆ ได้อยู่นะทุกคน
ทุกคน
เบิ่ง บ่อนนี้เฮาสิได้หลายคืออยู่บ่อนนั้นหรือบ่เนาะ มันสิมีหลายคืออยู่พุ้นบ่ หยับขึ้นมาถึงพี้ทุกคน
เฮ้ย เห็น ฮูเป๋ๆ เบิ่งสิแม่น แม่นสื่อ แต่บ่ใหญ่ไปเลย
โอ้ย ขึ้นมาแล้วเนาะ
นิดหน่อย โอ้ มันฮูมันแป๋ๆ อยู่ทางในพุ้น
แม่นบ่ นี่ ได้ละ นี่ทุกคน นี่ เนี่ย มาหาแต่เธอทุกคน ได้ละตัวลอยๆ นี่
แล้วหน่วยใหญ่
ลองกินกับจิ้มแจ่วซีฟู้ดบ่เลยเนาะ ว่าแจ่วอะไรนะ
ลองเบิ่ง มากินดิบเฮาก็มี เอาไปพ่นเอ็ดเลอะเปิ้งหุ่งก่อน นี่
นี่
เรียบร้อยครับผม
ได้เป็นสิบๆ พู้นทุกคน บ่อนนี้นะ สิบๆ 20
แต่ไม่ใหญ่มาก
เหนื่อยอยู่นะ นี่แป้ง
ดูสิ โอ้ ทุกคน ดูสิ เต็มคุเลย
นี่ เอามือลงไปได้เลยทุกคน นี่
บ่เลยน้ำแห้งก็เห็นฮูมัน บ่เลยมีน้ำก็งมเอา
อ้าว ตก นี่ทุกคน
ฮูนี่แม่นบ่
มาหาเดียวพี่นะไปอีก นี่ได้ตลอดเลยทุกคน แบบนี้นะ
แต่ตอนนั้นฉันไม่ได้
มาวันนี้
นี่ มื้อนี้ทุกคน เลิกเท่าไหร่เนาะ อยู่แต่พี้ เทิงน้ำพี่ทุกคน นี่ ไม่ใหญ่มากนะคะ
ไม่ฮู้
แม่ซื้อ เอ๊ะ ขออุดเลย สองหน่วย
โอ้ย นี่ เต็มคุละ หมายถึงเกิบนะทุกคน
เกิบออกก่อน หยองแบบนั้นเลยโต สำหรับคั้นต้มผัก
เดี๋ยว
นี่มันกิน
นี่ทุกคน หอยเฮาก็ได้หลายแล้วทุกคน อึ๊บ จะหนักแล้วทุกคน เบิ่งแน่
มือท้าย
นี่ทุกคน อ๋อ ตัวจะอ่อนแฮงทุกคนเลย
มือท้าย
ไปล้างมือกัน
ไปทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเมือหาเฮ็ดกินแล้วบัดนี้ทุกคน เมือเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูเลยกินทุกคนนี่ เคิ่งคุเลยทุกคน ไปเชิญทางคืนเฮานะ หาทางกินก่อน
มาทุกคน มาเฮือนแล้วทุกคน
ล้างหอย
โอ้ย หอยนะทุกคน ได้กระสาบหนึ่งมื้อนี้
นี่ก็แบบมันค้ำก่อนเนาะ แต่พอละ
เลิกหาจนเบี้ยมาทุกคน สเปงส่วนมาก เอ้ย ส่วนเดียวมา แต่ก็เบี้ยมาในใจนะ ยังม้วนอยู่
ตอนที่ออกมาแห้งกะติ
เพราะแบบมันเป็นฮูทุกคน เอามือเสียบลงไปแล้วก็แบบ หาม้วนจนเบี้ยมาเลยนะทุกคน
เอากระตุก
เอาสิเอ็ดผัดนะทุกคน แล้วก็สิเอ็ดลองจิ้มกับแจ่วลองเบิ่ง นี่แหละหอยทะเลของเฮา
ก็เห็นเขากินหอยนางรมแบบตัวใหญ่
นี่หอยลูก
เออ หอยลูก
มาหมดแล้ว
เดี๋ยวเธอ ที่มันจะต้องปิด
เอามา มูนแห้งทุกคนหานะ คักที่สุดละหาของจีนนะ
ว่าสูตรต้องให้มันใส่ที่นี้มันเข้ากับ มาใส่ดีกว่านี่ อันนี้มันแค่นี้ก็เอานะคะทุกคน ล้างเสื้อซ้ำเนี่ยนี่ก็สะใจ
ทุกคน อู้ แบบคัก เวลาเขาเอามือแบบเป็นหูแล้วไปเนาะ เอาแบบเอามือลงไปแล้วก็ตึหอยนะทุกคน
หูมันก็น้อยใช่ไหมทุกคน แบบแปะๆ
น้อย เออ เดี๋ยวเอาไปแล้วก็หอยมันเลย
ซ้ำเราไม่แป้นตัวนี้หูมัน
แต่แบบแปะนี่เนาะ
แต่แบบสั้นๆน้อยๆ นี่แหละทุกคน หอยทะเลของเฮา หอยโฮย เขาหอยทะเล แบบอันเอ็ดเฮาขายมาชุกมันสุกกันเลย นึ่งไปเลยวะ นึ่งน่าแซ่บกว่า มันบิเตะเนาะ
เดี๋ยวนะ มันชอบมันได้กิน เพราะสินึ่งข้าวอีกข้าวข้างในนึง
อันนี้ไง แบบนี้เปลือกมันฉันจะเอาไปขนแล้วก็มาเลาะเปลือกมาหุงนะ
ทุกคน สะออน จะสะออนแห้งนะหอยนะว่าแล้วกัน
จะสะออนแห้งบ่ นี่ล้างแบบนี้นะ นี่ทุกคน มันคือหอยนางรมนะ
หอยโข่งของทุกคน
หอยนางรม หอยนางรม
เออ หอยกับกี้ หอยกับกี้ กาบครับ หอยกับ
แต่ว่า แต่ถ้าเอิ้นกับกี้ นี่ทุกคน มีแต่ขนาดส่ำนี้ส่ำนี้เลย อันนี้ก็ใหญ่สุดแล้วทุกคน คันอยู่บ้านเฮา และน่าจะมีสายพันธุ์ที่มันใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้
แล้วก็เป็นหอยมุก ไม่มีบ่หอยมุก
น่าจะเป็นหอยปีนี้แหละอันเนี้ยเนาะ หอยปีนี้ที่มันแบบนี้นะ
หอยปีกายนี่เลยน้อยๆเขาไปเอา นี่ทุกคน แบบที่มันคิดได้เลยเนาะ มันมีเอาอันนี้เฮานำทุกคน หนีบ หนีบแล้วก็แบบอยู่นี่เลย
หนีบตัวเอง
หนีบตัวเอง
ไข่ ฮู้จักว่าไข่มันเป็นแนวเลยเด้เนาะ มันเกิดแนวเลยหอย
มันไข่อยู่เบาแบบ
อย่าไปหา กูก็อย่าหาหลายแบบมูนแฮะ แต่ไม่กิน แต่ไม่กินมันนะอย่าหาทุกคน
ไม่ได้กินอยู่ มื้อนี้นะคือเสื้อแจ่วซีฟู้ดอีหลี
เออ แบบส้มๆ เท่านั้นแหละเลยอะ ผัดแต่มีประโยชน์ แต่สิผัดให้บ่นั่นก็แม่นทุกคน
ผัดก็แซ่บเลย ปีกายนี่มาผัดกิน
เอาเหอะแต่เก่าอันนี้
น่ะ ไม้ทับมันบ่เนี่ยมึงเอ้ย
อยู่แบบอยู่กับไม้เนี่ยทุกคน ว่าจะแบบเป็นหาไม้เนี่ยนี่
หาไม้ที่นี่
มันเฮาเบาอะ เออ แล้วมันหนีบมัน
เป็นหนีบ
มันหนีบมัน
หลายแฮงทุกคน ต้องอยู่
คันนี้ครับ ตามห้วย นะได้หลายกว่านี้อีกแล้วติง
ส่วนหลายอยู่ห้วยเลยหอย แล้วก็มันมีชนิดนึงอีกที่เป็นแบบ เป็นช่วงแบบนี้เลยทุกคน ไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้ใหญ่มาแล้วเป็นแบบนี้นะ เป็นทรงแบบนี้เลย เขาเอิ้นหอยขี้ซบนก
เออ มันน้อยๆ อะเนาะ
เอาไม่
ยาวๆ เออ
หอยยาวแบบนี้เลย
ปากคือซบนก
ใหญ่มาก ขี้ซบนกแก้วแบบมันจะเป็นยาวๆ เล็กๆ ม้วนแฮงทุกคน ไปมีฮอดชั่วโมงเนาะ
แป๊บเดียวทุกคนเลย หายอะ เฮามึงกำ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 แป๊บเดียวนึง คือบ่อนั้นได้เป็น 60 ปลายหน่วยมันทุกคน ม้วนแฮงบ่อนั้นเนาะ หลายแฮงบ่อนั้นนะ ได้บ่อนั้นหลายๆ กว่าหมู่นะ
ไม่ได้อวดความรู้เลยทุกคน แบบส่วนหลายคนเคยไปหาเนาะ แต่ส่วนหลายคนเคยไปหาก็คือรู้จักว่ามันม้วนแฮงทุกคน แบบได้ง่ายได้ไว แล้วก็ไม่ได้เปิ้นเนาะ เปิ้นเท่าไหร่ ไม่ได้เปิ้นเกินไป เนี่ย ถ้ามันเป็นห้วยสั้นละทุกคน อันนี้นะ น้ำมันก็พดละ เอาล้างก่อน บางเทื่อคัน เพราะเขาไม่ได้แซะขี้ดินเลยทุกคน บางเทื่อคันออกมามันมีขี้ดินก็ได้เอามาล้าง ไข่เปื้อนมันแล้วก็ล้าง ต้มจนมันน่าเก่าทุกคน
ชิมอยู่นี่ลงไปแล้วก็ อันนี้เราทุกคนพัดขึ้นมาอันนี้เลย มันส่งไปแล้วก็สีชุ่มเลยอันนี้เนาะ
มะนาว
โอ้ย เวลาขึ้นแล้วก็จะไปหาอีกแล้วนะคะ
หาน้ำมัน
มะนาว
คันมีคนฮับซื้อซะ <laughs> อากาศ
นั่นดับผม
ดับ ແບບຫ້ວຍສາຍທີ່ເຮົາໄປທຸກຄົນ ยาวแบบยาวลงจนฮอดที่เนาะ ตอนนั้นเฮาไปหากับเขาสาวสั้นสาวนิน ตอนนั้น
ไปหาอยู่คนละບ່ອນเนาะ แม่น
คนละບ່ອນ แต่ห้วยอันเดียวกันทุกคน แต่ว่าความยาวมันนะ ย่างก็ โอ้ จนเมื่อย ยาวอีหลี อันจากที่จุดที่เฮาหาปีนั้นกับเดี๋ยวเฮาหาตอนนี้นะ โคตรไกลกันเลยทุกคน แต่สายอันเดียวกัน มันเป็นสาย
เป็นมันลามจนฮอด
สายทุ่งนา
ฮอดเซเด้ หั้นแล้ว
เดี๋ยวมันบึงอะนี่ ดอนแยกเอาเดี๋ยวนั้นนะ เห็นแล้ว ดอนเซมันบึงอะนี่
ยังไปชิดๆ เลย
เฮ็ดล้างมันได้แล้ว มันยังตุ่ม
แล้วมันมีกี่ตัว มันอาเนาะ มันอาตก
ฮุกที่ดินเท่าที่เก้า ล้างก่อนจะเอาไปผัด
นี่อยู่บ่ได้อยู่นะ
จะเฮ้ยจะต่อหรือว่า มันคืออีนายมันกินมันก็ขายออกมาแล้วก็เอ็ดเอามากินสุด ผัดน้อยๆ เอาเนาะ เพราะว่าเฮาต้องบ่ได้ซอย
ที่เดิม ที่ชื่อหอย ไปแล้วล่ะ มา เอาไปต้ม
ล้างน้ำเดียวนี่
ล้างกับน้ำมา
นั่นนะ
มา โอ้ นี่ทุกคน
หนักแฮง
นี่ ไป เอาไปต้มก่อนทุกคน น้ำมันก็ฮ้อนแล้ว เป็นกรีเป็นกรี
เย็นน้ำจิ้มก่อน
มา เทลงเลยทุกคน โอ้ ต้มกับเปียกกับพวกเลย โอ้ย เต็มหม้อทุกคน มาล้างนะ ล้างเลย
ทุกคน ตำแจ่วซีฟู้ด แจ่วส้ม นี่ จักพอมีพอมะนาว อันนี้ก็มันส้มๆ โอ้ย นั่นๆๆ น้ำ ปุ๊ดปุ๊ด
เอาเสิร์ฟ เสิร์ฟต้ม ไปปรุงหม้อค่ะทุกคน
แบบเมื่อยทุกคน แจ่วซีฟู้ดแบบจุกๆ เลยนะ คันมีหอย มีหอยแครงไปเลยทุกคน แบบซื้อมาคิดนะ คิดดิบนะ ยามมีแล้วก็หลายแฮง
นี่ สุกแล้วทุกคน หอยเฮากะ
ตัก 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 เอามะนาวมา
เอาอะไรมาเสิร์ฟให้มันจ้ะ
มะนาว มะนาว โอ้โห เรียกว่าหลายแล้วคนได้หอยกะ เต็มหม้อ เต็มหม้อ
ມັນຕັກບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ຕ້ອງໄດ້ກວາດເອົາ ກວາດລົງມາເຊີ ແລ້ວມັນຕັກບໍ່ໄດ້.
ເ
ຊີເກືອໄດ້
ມີໄດ້ເຊີຈັ່ງ
ຊິມາ แต่มันเค็มมาก ชิมมัน
ເຊີເກືອຢູ່ຕົງນີ້ ອັນຫາລະ
ໄດ້ຕົວ
ມີໄດ້ມາ
ຫອມເນາະ ກໍກິນນ້ຳ ອັນກິນຫອຍໂຂ່ງ ແຕ່ແຈ່ວຄືກິນຫอยโข่งแล้วเหรอ เผ็ดส้ม ส้มพริก ส้มพริก นี่หอมก็มี เสิร์ฟ ชิมสิ ไปเอาปะนี่ ฮอดชั่วโมงซ้ำ
เจ้าหมะนาวเด้อ
แกงลายจะยังมีกินอยู่ ตาอีลาตัวอยู่คุก แล้วถ้าซื้อไม่ได้นั่นกัน มาชิมมึงดิ นี่ทุกคน หอมมากทุกคน
โอ้ ขี้ดินนะ
ขี้ดินอยู่ หอยนี่นะอ้น
ล้างเอา มันจะไปผัด
มากินอันนี้ซะ กินกับแจ่ว
ล้าง
ซื้อใหม่ โอ้ย แม่เอ้ย กุมเสื้อคืนนี้ จนยกหัก
ตัน มันตันเนาะ
นี่หู มีเบิ่งหูเจ้าก่อน
นี่ จะโดนใหญ่ๆ มากๆ ทุกคน หอยก็ เป็นเนื้อน้อยเนี่ย นี่บ่ไข่มัน กินมึงบ่ ชิมเลย แซ่บ ทุกคน หาคักไปกินนะมีคักมาเลย เหมาะเลยว่ามักหาทุกคน มักหาหอยอะ
แล้วก็ว่าตรงๆเลย รสชาติว่าบ่ได้
แซ่บ
แซ่บขนาดนั้นทุกคน แต่ว่า
มันไม่แซ่บเวอร์ขนาดนั้น
กินได้ เอาไปผัดมากินได้
แม่น มันไม่แซ่บเวอร์ขนาดนั้น แต่มันกิน มันพอกินได้
แล้วแต่คนมัก
แต่ตัวที่มันคักมันที่สุดนะทุกคน คือตอนไปหามันนี่แหละ เอ๊ะ ทุกคน
มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้ข้อยเฮ็ดปิ้ง แต่ว่าเฮาว่าจะผัด แต่บ่ได้ผัดจ้ะทุกคน
เป็นมาให้กินจ้ำน้ำจิ้มเอานะ เพราะว่าน้ำจิ้มมันแซ่บนะทุกคน
จ้ำน้ำจิ้มแซ่บกว่า
บ่ทันเห็นกินน้ำจิ้ม ไม่ได้เสียดายนะทุกคน บ่ได้น้ำจิ้มนะ
มาลองกินตัวปิ้งกับตัวต้มทุกคน
มาเด้อทุกคน
บ่ถึงขั้นแซ่บ แต่ว่าแซ่บ แซ่บแบบสำหรับเฮาเลยทุกคน แบบแซ่บประมาณ 70-80% เท่านั้น
หิวครับก่อน
นี่เลยทุกคน
ก็บ่ถึงขั้นแซ่บโน่เพิ่นทุกคน แต่ก็กินได้เนาะ พอดีแซ่บกินได้
แล้วแต่ผู้เยอะ
แล้วแต่ผู้มัก
เพราะว่าตอนน้อยๆ เฮาก็แบบขาแต่บ่ได้อยู่หนองนะ หยาดเดียว เพราะว่าเฮาเคยได้แต่หน่วยหนึ่งสองหน่วยเนาะ งมหอยกันนะ
ให้ชิมเบิ่งตัวปิ้งทุกคนนะ สเปงปิ้งทุกคนนี่ จิ้มนัวๆ ทุกคน เข้มข้น เข้มข้น เหนียวๆ หอมตัวปิ้งเนาะ เอาไปทอดเนาะ
ทอดค่ะ
ที่ว่าจะผัดแล้วแต่เสียดายน้ำจิ้ม ย่านกินน้ำจิ้มมันนี่หมด
เฮ้ย เกินน้ำจิ้ม นี่ทุกคน แบบน้ำจิ้มเนาะ
แต่ทุกคนอ่ะ มีแซ่บเนาะ อันเนื้อมันนี่ทุกคน อยู่ในอันแบบมันๆ มันนะ มันมีแซ่บ อีกตามผู้มัก แบบเมนูกินเล่นนะทุกคน
แซ่บ ยำมัน
เมนูกินเล่น กินเพลินๆ เลยนะ กินเพลินๆ
มันก็ไม่ได้มีเบอร์เลยข้างในมัน เอาออกบ่ แล้วก็มียักษ์เบิ้ล